สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆแฟนเพจร้านเจริญประดับยนต์นะคะ เดี๋ยวพามาส่งงานกันกรุบๆนะสำหรับคันนี้วีโก้นะคะ ลูกค้าเข้ามาเติมชุดแต่งก็คือตัวกันชนท้าย roll bar แล้วก็มีตัว mud flap เขาเรียกว่ายางกันโคลนคุณพี่ก็จะเป็นงานแบรนด์ Outlander นะคะ สีดำล้วนเลย ใครชอบสไตล์แบบ เรียบๆนะคะ ตอบโจทย์ได้ดีสำหรับล้อล้นๆเนาะยางกันโคลนก็ช่วยป้องกันโคลนดีดนะคะ ขึ้นมาที่ตัวรถได้ดีนะคุณพี่ก่อนหน้านี้รถที่ร้านล้อมันปกติไม่ได้เปลี่ยนใช่ไหมคะก็ไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องโคลนดีดเท่าไหร่ พอเปลี่ยนล้อมาเท่านั้นแหละ เป็นเส้นๆ เป็นคราบๆนะคะ เต็มไปหมดเนาะเราก็เลยรู้สึกว่าต้องหาอะไรที่มันแก้ปัญหายางกันโคลนช่วยได้จริงๆนะคะสำหรับใครที่เป็นสายล้อล้นๆหน่อยเนาะใส่เข้าไปมันก็จะช่วยป้องกันในเรื่องของตัวโคลนที่มันจะดีดขึ้นมาเปื้อนรถได้บ่อยๆนะคะ ก็เป็นอีก choice หนึ่งสำหรับพี่ๆที่สนใจหรือว่ากำลังมองหาเนาะพาดูทีละชิ้นค่ะสำหรับตัวกันชนท้ายย้อนแสงนิดนึงคุณพี่ ลูกค้าเลือกเป็นงานแบรนด์ Outlander นะคะกับรุ่น R8 รุ่นนี้เนี่ยจะเป็นท้ายที่ยอดนิยมนะสำหรับใครที่อยากจะได้งานเหล็ก ราคามันจะแพงกว่าตัวที่เป็นพวกโครเมียมขึ้นมาหน่อยนะคะ แต่ว่าแข็งแรงกว่าแล้วก็ดีไซน์สวยกว่า ยิ่งเซ็ตเนี่ยในส่วนของงาน roll bar บางทีลูกค้าอาจจะใส่ roll bar มาอยู่แล้วนะคะ หรือว่าอยากจะใส่ให้มันเข้าเซ็ตกันเนาะบางทีกันชนทรงห้างเดิมมันอาจจะชำรุดเสียหายแล้วไหนๆจะเปลี่ยนทั้งทีก็จัดเป็นงานเหล็กดำให้มันเข้ากันไปเลย ก็แบบนี้ได้เลยนะคะสำหรับตัวนี้ชื่อว่า R8 ในเซ็ตคุณพี่จะได้ตัวชุดห่วงโอเมก้านะคะ ขนาด5หุ่น1คู่ค่ะ ได้ไปเลยในเซ็ตนะคะ แล้วก็มีในส่วนของตัวไฟ2ป้ายนะคะ เป็น LED เนาะตรงนี้โรงงานอัปเกรดมาให้แล้วนะคะ แต่ว่าแจ้งไว้ก่อนว่าชุดสายไฟอะไรไม่มีให้นะจ๊ะ กรณีถ้าลูกค้าสั่งกับเรานะคะ ถ้าเป็นลูกค้าต่างจังหวัดอยากสั่งไปติดเอง สั่งผ่านร้านเจริญประดับยนต์ระบบไฟดูแลให้นะคะ เราต่อสายไฟอะไรให้เรียบร้อยเสร็จสรรพเนาะ แต่กรณีถ้าคุณพี่สั่ง มาจำมาติดหน้าร้าน เราเตรียมสินค้าอะไรให้เรียบร้อยระบบไฟเราทำให้ก่อนเลยนะคะ มาถึงหน้างานคือจำใส่ได้เลย ไม่ต้องเสียเวลามาเดินสายไฟใหม่เนาะแต่ว่าหลักๆ กรณีถ้าคุณพี่ไม่มั่นใจยังลังเลอยู่ว่าจะเอาตัวไหนดีอยากมาเลือกหน้าร้านก็ได้ แต่ว่าก็ต้องบอกก่อนว่าของบางทีมันมีจำกัดนะคะ อาจจะไม่ได้มีพร้อมเสิร์ฟตลอดเนาะยังไงเบื้องต้นถ้าสนใจจองไว้เราจะได้เก็บของให้นะคะ ด้านบนเขาจะบุด้วยตีนเป็ดนะคะ ก็เป็นกิมมิคเล็กๆน้อยๆรุ่นนี้จะเน้นในเรื่องของการเหยียบขึ้นลงสะดวกแล้วก็มีไฟ2ป้ายถูกต้องตามกฎหมายนะคะขายยึดมาตรฐานเลย แล้วก็ยึดกับแชสซีเดิมไม่ต้องตัดแต่งแชสซีไม่ต้องดัดแปลงใดๆ ใช้งานได้ตามปกติเลยนะคะ ติดตั้งแล้วไม่ต้องแจ้งขนส่งนะคะ พวก accessory พวก roll bar กันชนนะคะเป็นของตกแต่งไม่ได้ใช้ในเชิงพาณิชย์เหมือนคอกเหล็กเหมือนตู้ทึบเหมือน หลังคาไฟเบอร์นะคะจะคนละประเภทกันเนาะเพราะฉะนั้นตัวนี้ไม่ถือว่าเป็นการดัดแปลงนะคะเป็น accessory ที่ใส่เพื่อความสวยงามเสียมากกว่า แล้วก็มาด้วย roll bar เซิร์ฟค่ะ ตัวนี้เป็นงานแบรนด์เซิร์ฟ 4WD นะคะ roll bar แขนยาวงานเหล็กหนาค่ะ เน้นใช้งาน พาดได้ดีเลยแข็งแรงนะคะ สี undertone จะเป็นดำระเบิดนะตัวนี้แล้วก็มาพร้อมมือจับนะคะ ชิ้นงานเชื่อมติดมาแล้ว 100%รองรับฟังก์ชันของงานพาดได้หรือใครอยากใส่ตัวชุด rack ไว้ด้านบนก็ได้เลย ติดตั้งแบบเจาะจริงนะคะ เจาะที่ตัวรถข้างละ 3 จุดแบบนี้ค่ะ เป็นแป๊บกลมขนาด 3 นิ้วมาตรฐาน หรือว่าใครที่อยากจะได้เป็นงานเข้าเซตแบรนด์ Outlander ก็มีเหมือนกันนะคะ แต่ว่าทางนี้แนะนำว่าให้คุณพี่ สั่งทีเดียวนะคะ เพราะว่าถ้าใครอยากได้ accessory ที่มันเป็นแบรนด์เดียวกันเลยอย่างเงี้ยดูไว้แล้วชอบ ตัวนั้นตัวนี้นะคะ จิ้มมาเลย แล้วก็จองไว้นัดวันเข้ามาติดก็จะได้ครบจบนะคะ ในแบบที่คุณพี่ต้องการมันก็จะได้เข้าเซตกัน แต่ถ้าไม่ได้ซีเรียสอยากมาเลือกหน้าร้านก็แล้วแต่สะดวก แต่ก็ต้องบอกก่อนว่าของมันอาจจะมีจำกัดชิ้นนั้นชิ้นนี้ไม่มีก็ต้องขออภัยนะคะพาดูยางกันโคลนค่ะสำหรับงานแบรนด์ Outlander ตัวนี้ก็จะมีให้เลือกถึง 3 เฉดนะคะดำล้วนแบบนี้ก็คือมาพร้อมกับโลโก้ที่เป็นล้วนแบบนี้เลย อันนี้ใครที่เป็นสายแบบชอบเรียบๆไม่หวือหวาขอเน้นแบบเรียบง่ายนะคะ ก็จะชอบเนาะสำหรับ undertone ที่เป็นสีดำล้วนนะคะ แล้วก็จะมีพื้นดำตัดด้วยโลโก้สีแดงนะคะ แล้วก็อีกแบบหนึ่งก็คือแดงเจิดจรัสรับตรุษจีนนะคะ ก็จะมีสีแดงล้วนเลยก็มี อันนี้ก็แล้วแต่คุณพี่ว่าชอบแบบไหนนะ ติดตั้งก็จะยึดตามตำแหน่งตรงนี้นะคะ นี่ที่เราเห็น อันนี้ใช้น็อตเดิม กรณีถ้าลูกค้าล้อล้นนะคะ จัดได้เลยสำหรับตัวยางกันโคลนได้ใช้ประโยชน์แน่นอน แต่ว่าสิ่งที่แนะนำเพิ่มเติมอีกก็คือชุดกรุล้อสำหรับ Toyota Vigo นะคะเนี่ยสังเกตซุ้มล้อก็คือโปร่งโล่งโจ้งมาแบบนี้เลยเนาะถ้าเราใส่กรุล้อไปหน่อยมันจะเป็นข้อดี เพราะว่าบริเวณเนี้ยมันทำความสะอาดได้ง่ายขึ้น อันนี้สังเกตก็คือมันผ่านการใช้งานมา นานแล้วนะคะ ก็เริ่มมีคราบเกลอะกรังคราบสนิมอะไรต่างๆบางทีเราล้างอัดฉีดทำความสะอาดได้ไม่สะดวกเพราะว่าพื้นผิวมันคนละอย่างนะคะ ถ้าเราใส่กรุล้ออัดเข้าไปปุ๊บมันจะเป็นเนื้อพลาสติกเนื้อเดียวกันแล้วนะแล้วก็ตัวกรุล้อเองมันผลิตจากพลาสติก HDPE มันจะมีความทนทานยืดหยุ่นนะคะ แล้วก็โค้งเข้ารูปตรงรุ่นของใครของมัน เวลาใส่เข้าไป พอพื้นผิวมันเรียบแล้วเสมอกันแล้วฉีดอัดล้างเข้าไปทำความสะอาดได้ง่ายขึ้นนะคะ ก็จะได้ป้องกันคราบเกลอะกรังพวกนี้ มันกระเด็นเข้าไปติดห้องเครื่องด้านในเนาะสำหรับงานกรุล้อจริงๆ ก็จะมีงานตรงรุ่น อันนี้ให้ดูในเว็บหนึ่ง นี่ อันนี้ของปาเจโร่นะคะคุณพี่กรุล้อ ใส่เข้าไปมันก็จะเป็นพื้นเดียวกันแบบนี้ เพราะฉะนั้นมันก็จะตอบโจทย์ได้ดีสำหรับการทำความสะอาดนะคะ ดูแลรถได้ง่ายขึ้นเนาะ ประมาณนี้สำหรับวีโก้คันนี้ขอบพระคุณลูกค้ามากเลยที่ไว้วางใจนะคะ ร้านเจริญประดับยนต์ยินดีต้อนรับเปิดบริการทุกวันนะคะ9โมงเช้าถึง6โมงเย็นสนใจสินค้าอะไรอยากได้ครบ เซตนะคะ อยากได้ตามใจชอบแบบไหนนะคะ สั่งไว้ก็ดีเราจะได้เก็บของให้หรือว่า pre-order ในส่วนของบางรายการที่เราอาจจะไม่ได้มีพร้อมติดเนาะลูกค้าก็จะได้แบบตรงปกตรงใจไปเลยทีเดียวไม่ต้องเสียเวลานะคะ โดยปกติ accessory พวกนี้ใช้เวลาติดตั้งภายในวันอยู่แล้วนะคะ ไม่ต้องทิ้งรถไว้ยกเว้นว่าเป็นบางอย่างบางรายการพวกระบบไฟเยอะๆอาจจะใช้เวลานานหน่อยก็ แจ้งได้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะคำนวณระยะเวลาลูกค้าไม่ต้องกังวลว่าเดี๋ยวต้องทิ้งรถไว้หรือเปล่าใส่หลายอย่างนะคะ ยิ่งถ้าสั่งจองไว้ของมาพร้อมกันทีเดียวเรานัดมาทีเดียวติดวันเดียวก็เสร็จนะคะสำหรับใครที่อยากได้ก็ติดต่อตามคอนแทคที่ขึ้นไว้ได้เลยร้านเจริญประดับยนต์ยินดีต้อนรับนะคะ ขอบพระคุณสำหรับการรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ